จับดีทุกคน
อืม
ไหนสังเกตซิแต่ละวันใครมีอะไรดีบ้าง โอ้เพื่อนคนนี้เขาดีอย่างนั้นอย่างเลยนะดีอย่างนี้นะการมองเห็นข้อดีคนอื่นเขาเนี่ยคือการเคารพก็วินัยทางธรรมก็คือว่าต้องรักษาศีล
อืม
ก่อนไปโรงเรียนปั๊บเนี่ยต้องอาราธนาศีล
อืม
อย่างน้อยศีลห้าเห็นไหมเนี่ยปูขึ้นไปปูขึ้นไป
อืม้
โอ ทำอย่างนี้สามเดือน
สามเดือน
เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยก็รวมตัวทั้งประเทศมารวมกันที่วัดพระธรรมกาย
ครับ
อืม
การรวมตัวกันเนี่ยเพื่อประเมินผลวัดคุณธรรมเป็นโรงเรียนเลย ว่าแต่โรงเรียนฝึกยังไงมาประชันกันเหมือนกับโอลิมปิกทางศีลธรรม
ค่ะ
แต่พอมาร่วมกันอย่างนี้ปั๊บโอ้โหเห็นเพื่อนเยาวชนเนี่ยเป็นล้านคนน่ะ
ครับ
อืม
เต็มไปหมดเลยเนี่ยทุกคนก็เป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งนั้นเนี่ย เด็กก็เกิดความรู้สึกว่าโอ้โห มันมีกำลังใจไงเหมือนกับเสริมกันเหมือนนักกีฬาซ้อมๆอยู่ใน
ค่ะ
สนามกีฬาแถวหมู่บ้านเนี่ยมันก็อย่างใช่ไหม
ครับ
พอไปลงโอลิมปิกเหลียวซ้ายแลขวาโอ้โหกองเชียร์ก็เยอะ
โอ้โห
ค่ะ
นักกีฬาจากทั่วทุกมุมโลกก็มากันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเกิดกำลังใจใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เวลากลับไปฟิตซ้อมรู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปแข่งโอลิมปิกเนี่ยมีกำลังใจซ้อมไหม
มีครับ
ก็มีกำลังใจซ้อมเด็กเหมือนกันพอมาอย่างนี้ปั๊บกลับไปเนี่ยทั้งภาพทั้งวิดีโอก็ติดกลับไปไปฉายให้รุ่นใหม่ดูเนี่ยเดี๋ยวไปแข่งโอลิมปิกศีลธรรมจะต้องเจออย่างนี้นะ
อืม
เด็กก็ยิ่งตั้งอกตั้งใจฝึกซ้อมโรงเรียนเราไม่ได้ต้องไม่น้อยหน้าใครในด้านศีลธรรมเนี่ยต่างคนต่างฝึกทุกโรงเรียนยกระดับขึ้นมาหมดเลย
อืม อืม
อืม
นั่นเป็นอย่างนั้นนี่คือที่มาที่ไปก็ตั้งแต่สองห้าห้าหนึ่งจนถึงครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าละ
ครับ
ค่ะ
สี่ครั้งแรกครั้งละห้าแสนครั้งนี้เอาครั้งละล้าน
อืมอันนี้จะเปลี่ยนรุ่นกันไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะรุ่นคนที่เคยมาก็
เจริญพร
ก็ก็ต้องให้รุ่นใหม่มา
มีบางส่วนก็กลายเป็นแกนนำของรุ่นใหม่ไปบ้างเนี่ย
อ๋อฮะ
ค่ะ
คนเดิมก็ฝึกคนใหม่
อื
ถ่ายทอด
ม
คุณธรรมศีลธรรมกันไปอะไร
ครับ
เป็นเทรนเนอร์ให้กับ
โอ้โห
รุ่นใหม่
<laughs>
พระอาจารย์คะทราบมาว่าหลังจากที่เด็กๆเนี่ยเข้าโครงการนี้เนี่ย
ครับ
เด็กบางคนเนี่ยที่เป็นเป็นเด็กเกเรมากๆนะคะกลายเป็นเด็กดี
อืม
ได้อย่างอัศจรรย์เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็บางบางท่านเนี่ยบอกว่าทำให้พอเด็กเปลี่ยนปุ๊บทำให้ผู้ปกครองหรือว่าครูอาจารย์เนี่ยเปลี่ยนไปด้วย
อืม
ซึ่งก็อยากจะเรียนถามพระอาจารย์ค่ะว่าทำไมเด็กดีคนเดียวถึงทำให้ สิ่งแวดล้อมอย่างเช่นในครอบครัวหรือว่าครูบาอาจารย์รวมถึงสังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้คะ
เชื่อไหมเอ่ยที่บอกไปแล้วว่าจิตมนุษย์แต่เดิมประภัสสร
ค่ะ
แม้ภายหลังถูกกิเลสมาย้อมยังไงแต่ภายในก็ยังใสสว่างอยู่แต่ถูกสิ่งอื่น
ครับ อืม
ค่ะ
มาหุ้มกิเลสมาหุ้ม เราลองไปดูขนาดคนเกเรเกเรนะ ไปหาขี้เหล้าก็ตามไปคนที่ทำผิดเนี่ยถูกจับติดคุกอยู่ก็ตาม
ครับ
ไปถามจริงๆเนี่ยเขาก็อยากเป็นคนดี
อืม
อืม
อยากได้รับการยอมรับจากสังคม แต่ว่าเขาแพ้ใจตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ก็เลย ไปอย่างที่เคยเป็นนั่นแหละ
อืม
ใครกินเหล้าก็ยังกินถามว่ารู้ไหมเหล้าไม่ดีก็รู้
รู้
คนที่ไปติดยาถามว่ารู้ไหมติดยาไม่ดีเขาก็รู้แต่มันแพ้ใจตัวเองเลิกไม่ได้
ครับ อืม
อืม
สูบบุหรี่รู้ไหมบุหรี่ไม่ดี ทำไมยังไม่รู้ซองก็ยังพิมพ์อยู่เลยใช่ไหมจ๊ะโอ้น่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเนี่ยไม่อยากดูแต่ยังอยากสูบก็ไปหาปลอกมาใส่ก็มี
ค่ะ
นั่นเป็นอย่างนั้นคือจริงๆตัวเองก็อยากเลิกอยากจะดีแต่ว่ามันยังแพ้ใจตัวเองอยู่
อืม
เห็นพอมีใครสักคนเนี่ยยืนหยัดขึ้นมาเป็นผู้นำในการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
คือยืนหยัดทำความดีแม้จะเป็นเด็กก็ตามนะ แรงสั่นสะเทือนเนี่ย สะเทือนจนกระทั่งกิเลสที่หุ้มใจผู้ใหญ่อยู่นะมันล่วงกลาวเลย
อืม
เราทำเริ่มจากประเทศไทยตอนนี้ผลสะเทือนเริ่มขยายแล้ว
ค่ะ
เริ่มเห็นภาพว่าผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกเป็นอย่างไรเริ่มเห็นชัดแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือมองโกเลีย มีพระภิกษุมองโกเลียซึ่งเขาบวชแบบทิเบตนะแบบลามะเนี่ยมาเห็นเข้าบอกโอ้โหดีอย่างนี้เนี่ยอยากจะเกิดที่มองโกเลียบ้าง
ค่ะ
กลับถึงมองโกเลียก็แจ้งครูบาอาจารย์เขาทราบ แล้วเขาก็ มาดู
อืม
เสร็จปั๊บกลับไปจัดที่มองโกเลีย
โอ้โห
ทั้งหมดนี่จัดโดยคนมองโกเลียนะ
ฮะ
ค่ะ
เราแค่ถ่ายทอดโน้ตฮาวให้
อืม
เขาจัดตั้งชมรมพุทธศาสตร์ขึ้นมาในมหาวิทยาลัยต่างๆแล้วสมัครเป็นสมาชิกชมรมพุทธศาสตร์สากลด้วย
ค่ะ อืม
เอาระเบียบปฏิบัติของชมรมพุทธศาสตร์สากลที่ประเทศไทยเราเนี่ยไปใช้
ค่ะ
อ๋อกรรมการชมรมพุทธต้องสวดมนต์ต้องนั่งสมาธิต้องรักษาศีลทำเลยแล้วต้องช่วยเหลือสังคมต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับรุ่นน้องๆประถมมัธยม
ครับ
แล้วเป็นอาสาสมัครเข้าไปจัดวีสตาร์
อืม
มองโกเลียมีประชากรแค่สามล้านคน
อืม
ที่เขากว้างและประเทศใหญ่มากแต่เป็นทะเลทรายส่วนใหญ่มีประชากรสามล้าน
อืม ค่ะ
น้อยกว่าไทยยี่สิบเท่า
ครับ
ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยให้เป้าหมายไปว่าขอให้ จัดเด็กดีวีสตาร์สองหมื่น เขาก็รับไม่ปฏิเสธเลยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
สองหมื่นของเขาถ้าเทียบคนไทยก็คือสี่แสนนะ
อืม
ค่ะ
เพราะมันยี่สิบเท่าเลยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
มีคนสมัครมาสรุปแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคน
โอ้โห
โอ้โห
มีนักศึกษามหาวิทยาลัยสมัครเป็นอาสาสมัครเข้ามาช่วยโครงการเนี่ยหลายพันคน
ครับ
อืม
คนละไม้คนละมือครูบาอาจารย์โรงเรียนต่างๆมาร่วมพอเสร็จเรียบร้อยผ่านไปครั้งที่หนึ่งปั๊บเขาบอกว่า เด็กเขาเปลี่ยนอย่างไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
อืม
เห็นผลประจักษ์ต่อหน้าต่อตาเลยว่าเด็กเขาดีขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้ขออะไรเลยนะขอโน้ตฮาว
อืม
พร้อมกับว่าถึงเวลาปั๊บเนี่ยช่วงออกพรรษาก็นิมนต์พระอาจารย์ช่วยไปเยี่ยมสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นิมนต์พระอาจารย์ไปสองรูป ทีมงานไปทั้งหมดรวมแล้ว สามสี่ คนเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปที่มองโกเลียเพื่อไปรวมใจ ชาวชมรมพุทธศาสตร์ นิสิตนักศึกษาเนี่ยที่เป็นแกนนำมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันฟังพระอาจารย์เทศสอนแล้วให้ สามเณรชาวมองโกเลียที่มาฝึกอยู่ที่วัดพระธรรมกายตอนนี้พูดไทยคล่องแล้วเป็น
ครับ
อืม
ล่ามแปล
ค่ะ
อ่าแล้วก็รวมใจครูบาอาจารย์โรงเรียนต่างแวะไปเยี่ยมที่เป็นแกนนำเนี่ยนะแล้วมารวมตัวนั่งสมาธิแค่นี้เขาก็ชื่นใจมีกำลังใจแล้ว
อืม
อืม
พร้อมที่จะไปลุยงาน เพื่อยอยกฟื้นฟูศีลธรรมในหมู่เยาวชนต่อไปเนี่ยเห็น
ค่ะ
อืม
ไหมเอ่ยมันเป็นวิธีการที่เป็นสากลและใช้ได้กำลังขยายผลกว้างขึ้นกว้างขึ้นเพื่อให้โลกทั้งโลกสงบเย็นด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
ค่ะ
อืม
ใครมีข้าวของอะไรต่างๆจะมาร่วมบริจาค เพื่อให้กับเด็กๆให้นึกเป้าว่าเป็นเด็กๆที่เขาได้เอาไปใช้นะจ๊ะ
อืม
ครับ
ก็เป็นประโยชน์เนี่ยปากกาดินสออะไรต่างๆนานาอย่างนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ ร่วมบุญเข้ามาได้เลย
อืม
ติดต่อที่ชมรมพุทธศาสตร์สากลซึ่งมีที่ติดต่อที่ขึ้นตัววิ่งนี่นะ
อืม ครับครับ
ก็ให้ติดต่อมาได้แล้วก็หรือว่าใครถ้าเกิดอยู่ไม่ไกลนะ อย่ามาแต่ของเลย
ค่ะ
เราเอาตัวเรามาด้วยเถอะเราได้สัมผัสบรรยากาศมาเห็นว่าเด็กไทยที่เป็นอนาคตของชาติเป็นล้านคนเนี่ย
ค่ะ
แล้วเป็นเด็กดีตั้งใจมาทำความดีเป็นยังไง
อืม
ให้มาเห็นต่อหน้าต่อตาของเราเองแล้วมาช่วยกันในการดูแลเด็กเหล่านี้ด้วย
อืม
โดยสามารถมาสมัครได้ที่วัดพระธรรมกาย
ครับ
ค่ะ
ที่สภาธรรมกายสากลเนี่ยชมรมพุทธศาสตร์สากลหรือว่าจะติดต่อที่ชมรมพุทธศาสตร์สากลก่อนก็ได้
ครับ
จะได้ศึกษาข้อมูลล่วงหน้าก็ตามสถานที่ติดต่อที่ตัววิ่งที่ขึ้นมานี่แหละ
ค่ะ
อืม อย่างคนที่อยู่ต่างจังหวัดล่ะครับอาจารย์ครับถ้าเกิดว่าอยากจะมีส่วนร่วมตรงนี้เนี่ย ง่ายๆหรือว่าเขาอาจจะมีเวลาจำกัดควรจะต้องยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวีสตาร์มีอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราลองสอบถามดูในหมู่ครูบาอาจารย์โรงเรียนต่างๆก็จะพอทราบว่าโรงเรียนไหนเข้าโครงการบ้างแล้วช่วยไปเยี่ยมแล้วก็เอาสิ่งละอันพันละน้อยเนี่ยไปเป็นกำลังใจให้เด็กที่สมัครเข้าโครงการ
ค่ะ
อืม
เป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกด้วย
ครับ
อืมค่ะ
นอกจากตัวแทนของแต่ละโรงเรียนเนี่ยคือบางคนอาจจะมีบุตรหลาน
อืม
บางโรงเรียนอาจจะมีจำกัดนะในการที่จะรับเด็กๆเข้ามาสู่โครงการนี้เนี่ยคืออย่างอ่ะอยากจะลูกตัวเองเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับทางโรงเรียนอันนี้ได้ด้วยไหมครับอาจารย์
ค่ะ
จริงๆอาตมาว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนะช่วยไปบอกเนี่ยลูกเราอยู่โรงเรียนไหนถ้ายังไม่ได้เข้าโครงการ
ครับครับ
ช่วยไปติดต่อคุณครูบอกว่าคุณครูทำไมโรงเรียนยังไม่ได้เข้าโครงการล่ะ
อืม
อ๋อ
ดีอย่างนี้เนี่ยสมัครเข้าโครงการได้แล้ว
ค่ะ
แล้วดิฉันหรือผมเนี่ยยินดีสนับสนุน
อ
อื
ื
ม
ถ้ามีผู้ปกครองไปติดต่อบอกคุณครูเข้าไปไม่ต้องมากหรอกแค่ห้ารายสิบรายนะรับรองเนี่ยเดี๋ยวโรงเรียนก็สมัครเข้าโครงการ
ม อ
อ๋อ
ื ม
บางโรงเรียนก็อาจจะรู้สึกว่ายังมีงานอื่นยุ่งๆอยู่หรืออะไรอย่างยังภาวะพวังอยู่เนี่ยแต่พอมีผู้ปกครองมาเรียกร้องปั๊บเนี่ยเดี๋ยวก็ยิ่งเป็นกระแสขยายให้เต็มแผ่นดินมากขึ้น
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เจริญพร
แล้วสำหรับวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ซึ่งก็ทราบว่าจะเป็นวันที่เด็กดีวีซาจะรวมพลังกัน
เขาจะมารวมพลังกัน
หนึ่งล้านคน
ครับ
นะคะณวัดพระธรรมกาย อยากจะเรียนถามค่ะว่าเอ๊ะวันนั้นเนี่ยจะมีอะไรให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมหรือว่าเป็นวันที่ให้รวมพลังกันเพื่ออะไรบ้างคะ
อย่างที่บอกมาคือมาเพื่อประเมิน มาตรฐานทางศีลธรรม
ครับ
แล้วก็เป็นการแข่งขัน
อ๋อแข่งขันด้วย
ระหว่างโรงเรียนต่างๆที่มาร่วมทั้งหมดเนี่ยมีการให้คะแนนนะเช็คดูว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างโรงเรียนไหนเป็นยังไงกันบ้างแบ่งโซนกันเลยแ
ค่ะ
ครับ
บ่งโซนแบ่งภาคแบ่งอะไรต่างกันนี่นะแล้วคะแนนมาประเมินรวมกันทั้งหมดเนี่ยก็ตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้วมีเทศกาลด้วยนะ
อืม
อืม
โอ้โหทั้งเทศกาลพุทธประวัติเอ่ยหลักธรรมในพุทธศาสนาเป็นเทศกาลทางพุทธศาสนาที่ใหญ่มากเพราะว่าต้องรับเด็กเป็นล้านนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเทศกาลเล็กๆเนี่ยมีบอร์ดไม่กี่บอร์ดเด็กล้านคนจะมาดูยังไง
ค่ะ
อืม
เด็กล้านคนบอกเทศกาลนี้ยาวเนี่ยประมาณสี่กิโลเมตร
โอ้โห
โอ้โห
คือพื้นที่จัดเทศกาลใหญ่กว่าสนามหลวง
ครับ
ก็ต้องรับเด็กเป็นล้าน
ค่ะ
อืม
โอ้โหมีภาพของทั้งสวรรค์นรกเอ่ยหลักธรรมต่างๆเด็กเลือกดูได้ตามใจชอบเลยแถมปีนี้นะยังสวมหัวใจเด็กให้ขยายไปทั้งโลก
อืม
ครับ
เพราะเด็กคือผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเลือกมาเก้าภาษา
ค่ะ
อย่างเช่นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาฝรั่งเศสภาษาสเปนภาษาโปรตุเกสภาษาอาหรับภาษารัสเซียภาษาเยอรมันนี่เป็นต้นนี่นะแล้วก็ทั้งโลกเรามีทั้งหมดสองร้อยแปดประเทศนะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ประเทศเล็กประเทศใหญ่เอาหมดทั้งโลกเลยเนี่ยเบ็ดเสร็จสอง
ครับ
ค่ะ
ร้อยแปดประเทศ ก็จะมีการจัดเทศกาลสองร้อยแปดประเทศ
อืม
มีข้อมูลรายละเอียดของแต่ละประเทศให้ดู
ค่ะ
และให้เด็กไปเลือกเอาว่า จะไปประเทศไหน
อืม
อืม
ปักธงเลย
ตั้งเป้ากันเลย
อนาคตเราจะต้องไปประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนั้นเนี่ย
อ๋
ครับ
สองร้อยแปดประเทศ
อ
ใจจะขยายคลุมทั้งโลกแม้เป็นเด็กตัวน้อยๆเนี่ยแต่หัวใจเนี่ยมันข้ามพ้นขอบเขตประเทศไทยไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
พร้อมจะโบยบินทั้งโลกเนี่ยโอ้โหอย่างนี้อนาคตเนี่ยไกล
ค่ะ
จะเป็นคนมีวิสัยทัศน์
อืม
ฟังแล้วก็ตื่นเต้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับไปเป็นเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
แหมอย่างนี้นะคะอยากจะกราบเรียนให้พระอาจารย์ค่ะได้ฝากอะไรถึงเด็กๆผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งครูอาจารย์ค่ะว่าจะต้องฝากเขาเรียกว่าโลกใบนี้เอาไว้ในมือของเยาวชนอย่างไรบ้างค่ะ
อืม ครับ
เจริญพร ก็ฝากรวมทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเลยก็แล้วกันนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าจริงๆเนี่ย ในยุคปัจจุบันเป็นยุคกลับไขลง
อืม
คำว่ากลับไขลงหมายถึงว่า อายุมนุษย์เนี่ยค่อยๆสั้นลง
อืม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าอายุมนุษย์เนี่ยผ่านไปร้อยปีอายุจะลดลงหนึ่งปี
ค่ะ
ฮะ
อย่างครั้งพุทธกาลมนุษย์ในครั้งนั้นอายุเฉลี่ยร้อยปีนะตอนสมัยพุทธกาล้
โอ
ค่ะ
โอ้อายุยืนมาก
ปัจจุบันผ่านมา สองพันห้าร้อย ปีเนี่ยอายุเฉลี่ยก็ลงมาเหลือเจ็ดสิบห้าอันนี้หมายถึงว่าสภาพสังขารร่างกายที่อยู่ได้นะแต่ถ้าเกิดมีโรคภัยไข้เจ็บมาเนี่ยบางช่วงที่การแพทย์ไม่ดีอายุจะสั้นกว่านั้นก็โอเคแต่
ครับ อือฮึ
ค่ะ
อืม
จริงๆโดยสรีระร่างกายอยู่ได้ถึงร้อย
ครับ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยในครั้งพุทธกาลถ้าปัจจุบันเนี่ยเฉลี่ยคือเจ็ดสิบห้า
ครับ
อืม
อายุค่อยๆลดลงอยู่ในช่วงกลับไขลง
ครับ
ค่ะ
มีบางยุคเป็นช่วงกลับไขขึ้นบางยุคอยู่ในช่วงกลับไขลงของเราปัจจุบันช่วงกลับไขลง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีใจคนทั่วไปจะมองเลยว่ามันจะแย่ไปเรื่อย
อืม ครับ
ค่ะ
ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเคยเกิดเป็นความรู้สึกในคนในสังคมว่าเออมันก็อย่างนี้แหละสังคมมันค่อยๆแย่ลงแย่ลงรุ่นลูกเราคงจะแย่กว่ารุ่นเรา
อืม
เดี๋ยวรุ่นหลานคงจะแย่กว่ารุ่นลูกเนี่ย
อืม
ให้บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น
อื
ถ้าพวกเราทุกคน ที่รักจะเห็นสังคมดี
ค่ะ
อยากจะเห็นศีลธรรมกลับมาสู่โลกนี่นะ
ค่ะ
เลิกเป็นพลังง่อย ตื่นขึ้นแล้วมาช่วยกันฟื้นฟูศีลธรรมเนี่ย เชื่อไหมเอ่ยว่าเราสามารถพลิกผังนี้ได้เลย
ครับ
อืม
จากกลับไขลงไม่ต้องอายุลดไปเรื่อยๆถึงสิบปีแล้วมนุษย์จะฆ่าฟันกันเหมือนผักเหมือนปลาไปยุคมิคสัญญีไม่ต้องเป็นอย่างนั้นเลยถึงแค่เจ็ดสิบห้าพับหยุดตรงนี้แล้วพลิกไขขึ้นเลย
ครับ
อืม
พุบพับพุบพับพุบพับสิ่งแวดล้อมดีสังคมดีทุกอย่างดีหมดเพราะว่าใจมนุษย์ดี
อืม
ค่ะ
ใจคนน่ะเป็นตัวควบคุมบรรยากาศ
อ๋อ
ถ้าเราอยากจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ ตื่นขึ้นมาเถิด
อืม
อย่าอยู่เฉย อย่ายอมให้ความขี้เกียจหรือความว่าเออเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวอยากให้ดีเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนอยากจะทำอย่างที่พระอาจารย์บอกเหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้หน่อยก็แล้วกันเอาคำว่าไว้ก่อนออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วลุกขึ้นมาแล้วมาจับมือช่วยกันทำเลย
ครับ
อืม
คนทุกคนมีคุณค่าและความหมายเมื่อพลังแห่งความดีเนี่ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งชายทั้งหญิงประสานรวมกันเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย สิ่งอัศจรรย์จะเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
ฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาลสังคมจะสงบร่มเย็นพืชพันธุ์ยาอุดมสมบูรณ์แล้ว โลก ในยุคพระศรีอานที่เราเคยคุยว่าอยากให้เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
จะบังเกิดขึ้นประจักษ์อยู่ตรงหน้าของเรา
อืม
เจริญพร
อืมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
คุณผู้ชมคะเราได้ฟังวันนี้แล้วนะคะเห็นเลยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้อย่างแท้จริงค่ะแต่ที่สำคัญนะคะโลกเราจะดีก็อยู่ที่มือของพวกเราทุกคนค่ะที่จะร่วมสร้างสรรค์สังคมให้เป็นยุคที่เป็นเรียกว่ายุคไขขึ้นนะคะอย่างที่พระอาจารย์ได้บอกไว้เราก็จะได้สังคมที่สงบแล้วก็ร่มเย็นด้วยค่ะ
ครับ อืม ฮะ ครับผมเป็นคนลุกไม่หายเลยนะแทบไม่น่าเชื่อนะว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยมีส่วนช่วยนะไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองแล้วก็บุคคลรอบข้างต่างๆที่จะดึงเอาคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยกระจายออกไปกับคนรอบข้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพียงแค่ผ่านโครงการที่ก็บอกว่าเป็นโครงการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเหมือนผ้าขาวเวลาเอาอะไรใส่ไปเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะซึมซับได้ง่ายแล้วก็กระจายออกไปโดยรอบข้างเหมือนรัศมีโอ้โหน่าทึ่งมากนะฮะสำหรับโครงการนี้
ซึมซับใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะแล้วก็เอาใจช่วยเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะรายการข้อคิดของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะติดตามรายการย้อนหลังก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dmc dot tv ค่ะหรือว่าถ้าอยากจะเขียนนะคะจดหมายมาที่รายการของเรานะคะก็สามารถเขียนบนที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอขณะนี้ได้ค่ะ
อืม ใช่ครับวันนี้พระอาจารย์ให้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจริญพร